<coughs> คุณเคยรู้จักคำว่า damage ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้เป็ดหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่แต่เดี่ยวได้หมดหรือเปล่า และแน่นอนว่า เป็นการจับคู่ที่ damage ต่างชั้นกันเกินไป แต่ทว่านั้น อย่าลืมว่าวง skill ของเขามันจิ๋วจี๊ดเกินไปกับคุณชิโนบุ ถูกกูเรียกถูกปะวะ ชิโนบุหรือ เดี๋ยวอะไรวะช่างแม่ง ผมก็เลยมาดูก่อนว่าผมอัดไว้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมอัดไว้แล้ว <laughs> ก็รู้ว่าโล่งใจหน่อยนะ มาแล้วครับผม มาพร้อมบวกกันเลยดีกว่า ระหว่างอุซุยกับคุณชิโนบุ แน่นอนว่าคู่นี้จะเป็นอะไรที่ตึงมาก ตึงปะวะ ไม่รู้อะ <laughs> อาจจะตึงมากๆก็ได้ กับวง skill ที่โคตรจะเบิ่มของคุณ ชิโนบุ เบิ่มแต่จิ๋วจิส ความหมายถึงของกูว่าเบิ่มนะของคุณอุซุยเนี่ยโคตรเบิ่ม แต่ของคุณชิโนบุเนี่ยมันจิ๋วจี๊ดเกินไปเอาละครับผม เรามาวัดกันดีกว่า ระหว่างเสาหลักสองตัวนี้ใครจะตึงกว่ากันนะ แน่นอนว่าระหว่างเลือดไหลกับเบนไหลลินกับ ติดพิษนะครับ เป็นติดพิษอันดับหนึ่งกับเบนไหลอันดับหนึ่งเรามาดูกันว่า ใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะ โคตรตึงเฉยเชี่ยหน้าบักแล้วเนี่ย หลอนจัดจัด แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свистеть.
เราก็ตัดข้ามมาด้วย wave ที่โคตรตึงอีกครั้งโดยการกระโดดแทงเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย ด้วยพิษของคุณ คือคุณคานาโอะ จังเฮ้ยไม่ใช่ของคุณชิโนบุจัง ยังตายและก็ทันท่วงที ตัวนี้เป็นสองตัวชื่อคล้ายๆกันปะวะ ไม่รู้อะ มันชื่อชิโนบุจังนั่นเองนะครับ โดยการแทงเบ้าหน้าศัตรูได้อย่างโหดร้าย แล้วก็ทำให้ติดพิษจนตายได้อย่างทันที แล้วก็ด้วย damage อันแสนรุนแรงของเขา 1,112,233.5 วิกรมตี6ระยะ 82 โอ้โห เป็นล้านเลยพี่ด้วยการติดพิษที่แสนจะรุนแรงด้วย damage เป็นล้าน บอกเขานะว่าพิษของเขานั้นแล่นเข้าตัวใจได้อย่างเสี้ยววินาที ได้อย่างตายทันที ตายแน่ๆบอกเขาเดียวว่าตายแน่ๆตายแน่นอนแล้วก็ตายได้อย่างทันท่วงทีมากๆแต่ทางฝั่งของอุซุยนั้น จะระเบิดศัตรูได้อย่างอลังการและอ่างช่างสุดๆในการอัปเกรดให้ตันไปก่อน อ่ะไอ้เชี่ยอัพไม่ได้ ผมก็งงทำไมอัพไม่ได้วะเนี่ยผมก็เลยกดออกแล้วกดอัพใหม่แบบนี้ น่าจะ bug ละมั้งปะโถ ผมก็ทำการ วง LE โคตรเบิ่มของเขาในการเปลี่ยนทรงกลวยที่กระจายเลือดไหลไหลลินได้อย่างทั่วถึงสุดๆบอกคำเดียวว่า damage 270,000เนี่ยพี่ก็ใส่เดียวได้หมดนะเนาะ ด้วย damage 275,742 หน่วย แล้วก็ระยะ 89.5 แบบโคตรเบิ่ม กับวิกรมตี 5 วินาที บอกเขาได้ว่า สุดยอดการโจมตีแบบอลังการอ่างช่างสุดๆบอกคำเดียวว่าโคตรเบิ่ม แต่อย่าลืมซะว่า damage จะต่างกันจะต่างชั้นกันขนาดไหนแต่วง AOE เบิ่มกว่าเนาะ มันก็ต่างกันตรงนี้นะ ต่างกันแค่วง AOE skill แล้วก็ damage อันต่างชั้น แน่นอนว่าเราสามารถกระจายเมนแตกไร้ลิ้นได้อย่างทั่วถึงสุดๆแล้วก็โดนหลายตัวในเวลาอันสั้นกันเลยทีเดียวแต่ถ้าว่าฝั่งตรงข้ามนั้น ก็สามารถแทงศัตรูได้อย่าง รวดเดียวแล้วก็ ตายเลย แทงรวดเดียวตายเลยแม่ง damage เป็นล้าน แล้วก็ติดพิษประมาณ20กว่าล้านเขาบอกว่า20กว่าล้านอ่ะคือแม่งแรงมากๆนะครับ คือแบบคูณ7ของ skill ไป คูณ7ของ damage ในเมื่ออัพไปแล้วเนี่ยมันจะรุนแรงมากไม่ถึงโดนปั๊บอ่ะตอนนี้ก็น่าจะแทงที7ล้านอ่ะว่าโอ้โห7ล้านเลยพี่เชี่ยแทงติดพิษที่7ล้านนี่โคตรเชี่ยเลยนะ ในการวัดกันระหว่าง ตัวติดเลือดไหลไหลลิน damage ค่อนข้างจะ น้อยต่ำเตี้ยเรือไข่กับทางฝั่งของชิโนบุจัง damage เยอะแต่วง AOE โคตรจิ๋วจี๊ดของเขา เหมือนว่าตัวนี้แหละครับน้อง ตอนนี้ผมได้ลงอูชูเทนเย็น ได้อย่างตันหมดแล้วแต่ตัวละครแบบโคตรอลังการงานสร้างสุดๆในการปาระเบิดเข้าเพื่อหน้าศัตรู แล้วก็ตายหมู่อย่างทุกข์ทรมานภายในเสี้ยววินาที ตูมแตกเลยนะครับ คือแบบ คือยังไม่ได้ไล่อ่ะคือก็ตายแล้วอ่ะอะไรประมาณนั้นน่ะ แน่นอนว่าการควง skill ของเขาโคตรหล่อเท่ และมีสง่าราศีสุดๆเพราะว่าผมเพิ่งอินอนิเมะมา <laughs> เพิ่งอินตัวอนิเมะมาก็เลยเป็นอย่างนี้ไปทั้งนั้น ให้ตายเถอะ นะครับถ้าเราไม่ดูอนิเมะมาเนี่ยเราจะไม่อินเท่าไหร่ แน่นอนว่า ในการอลังการอ่างฉางของพี่แกนั้น ก็จะสุดแสนหล่อเท่ และมี smart ตัดข้ามดีกว่าไม่ตึงเลย
5 minutes later.
เราก็ตัดข้าวมาใน wave ที่ 42 แบบโคตรอลังการ ในปลาศัตรูเข้าเบ้าหน้า ไม่ใช่อันนี้เป็นปลาระเบิดเข้าเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย อันนี้คือตัวละครที่อันดับหนึ่ง ในการ ตีติดเลือดไหลไหลลิน ก็เรียกว่าตบมาแล้วทั้งหมดวิกาสะกับรีวาย พี่ตบมาหมดแล้วนะไม่เหลือสักตัว และจังหวะนี้เนี่ย ก็ต้องไปดูทางฝั่งชิโนบุหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวก็บอกว่า
พี่ครับพี่ครับ โอ้โหพี่จะดูแต่ฝั่งตัวอวยของพี่ตัวเดียวไม่ได้นะ พี่ต้องดูฝั่งของชินาบุจังด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่จะลำเอียงอะ
เออ ก็ได้น้อง เดี๋ยวผมจะเดินไปดูทางฝั่งของชิโนบุด้วยแน่นอนว่า ผมจะไม่ลำเอียงแน่นอน ผมสามารถเป็นกรรมการและตัดสินได้อย่าง บริสุทธิ์และยุติธรรมสุดๆในการกระโดดแทงเบ้าหน้าศัตรูอย่างโคตรหล่อเท่ และนี่มันสวยงามไม่ใช่หล่อเท่ใช่ไหม กระโดดเข้าไปแทงจ้ว และทำให้ศัตรูนั้นตายทันที คือแบบตายแน่ๆคือแทงโดนติดพิษปุ๊บกูตายแน่นอน คือตายแน่ๆยังไงก็ตายและเลี้ยงไม่โตแน่นอน ดู damage อันแสนรุนแรงในก็การซอย skill อย่างต่อเนื่องแบบนี้ ทำให้ติดพิษกระจายได้และเข้าสู่หัวใจอย่างต่อเนื่อง ดู damage 1,112,233 หน่วย กับเทนเงินหรือว่าอุซุยของเราเนี่ย มาดู damage กันชัดๆนะครับ 275,722 หน่วย คือต่างกัน 800,000 900,000 กันเลยทีเดียว ต่างกันเกินไป แต่วง LE จิ๋วจี๊ด มันก็วัดกันยากอะนะ จิ๋วจี๊ดจริงๆน้อง ผมเลยขึ้นมาดู บนจุดสูงสุดแบบนี้แน่นอนว่าเราจะมองศัตรูได้อย่างทั่วถึงและทั่วถึงสุดๆตัดเข้า wave ตึงๆดีกว่า
2 hours later.
และแล้วเราก็ตัดข้ามมาใน wave 55 แบบโคตรตึง ในการระเบิด ติดเลือดไหลเม่นไหลลินได้อย่างไม่ตายแล้วทำให้ศัตรูหรือ monster นั้นตายอย่างช้าๆโดยนับวินาทีการเลือดไหลของอุซุยแต่ฝั่งตรงข้ามนั้นคือแทงเข้าสู่ใจยังจึกเดียวก็ตายแล้ว คือพิษรุนแรงเกินไป ทำให้ศัตรูนั้นตายได้อย่างทันทีเมื่อแทงเข้าเบ้าหน้าแล้ว แต่ฝั่งเรานั้นก็ ค่อยๆแบบค่อยๆตายนะตายอย่างช้าๆแล้วก็ตายอย่างทรมานคือ damage ไม่ถึงนั่นเองนะครับ แต่ระหว่างนี้ก็จะเข้าช่องแคบช่องที่3ช่องที่4มา ก็พอกันแต่ฝั่งนู้นยังเข้าช่องแคบช่องที่1อยู่เลยนี่หว่าเอาละครับผมใครจะอยู่ใครจะไปกันนะระหว่าง2ตัวตึงตัวนี้แต่แน่นอนว่า วง skill นั้น มันก็ต่างกันอยู่ มากเลย นะวง skill ต่างกันมากๆจนทำให้เราตัดสินได้อย่าง ยากลำบากสุดแถม damage ตรงฝั่งตรงข้ามนั้นก็รุนแรง และรุนแรงมาก กับระยะทางที่ค่อนข้างจะไกลกว่า ซะด้วยสินะ เสียเปรียบในทุกๆด้านเลยทีเดียว อุซุยเฮ้ยมันได้เปรียบอยู่ได้เปรียบทางด้านของการแพร่ เลือดไหลได้ทั่วถึงและทั่วศัตรูได้ แบบทั้งหมดวงอ่ะ ระเบิดได้ทั้ง map กันเลยทีเดียว คือสุดยอดนะแต่ฝั่งนู้นก็แทงได้ทีละตัวนะครับแทงได้แบบ วง AOE โคตรเล็กของเขา แต่พิษค่อนข้างจะรุนแรงและรุนแรงมากคือยังไงก็ตายอ่ะ ติดปุ๊บแตกปั๊บอะไรอย่างเงี้ยตายแน่ๆยังไงก็ตายแน่นอน เอาละครับใน wave ที่58ยังโคตรตึงแล้ว แน่นอนระเบิดอลังการอ่างชางก็ยังไม่หลุด มาแบบตึงๆสักทีอ่ะคือยังไงก็ตายนะ ติด เลือดแตกเป็นไหลลินตายก่อนโอ้โหตอนนี้ damage ต่างชั้นกันเกินไป แต่ฝั่งของชิโนบุจังนั้น อะไรนะ ตีไปเป็น 1.3B แล้วอย่างนั้นเหรอผมยัง600 ล้านอยู่เลย อะไรกันเนี่ยตึงเกิน ดู damage แสนรุนแรงแทงเบ้าหน้าศัตรูและตายได้ดังทันทีแต่แอร์นั้น ไม่สามารถแทงแอร์ได้ และฝั่งเรานั้นก็ไม่สามารถระเบิดแอร์ได้เหมือนกัน ผมก็เลยทำการที่จะ จดชื่อของแอร์ทั้ง6ตัวแล้วก็เขียนชื่อมันลงไป ตายยกดง แอร์ได้อย่างตายได้อย่างลุกดงแล้วก็ตายหมดเลยนะตายหมดเลยแน่ๆ เอาละครับผม แล้วก็มาดูการตัดสินแบบโคตรตึงอีกครั้ง ทุกๆท่านคิดว่าฝั่งไหนจะชนะกันนะ แต่หลายคนอาจจะทายกงฝั่ง damage เป็นล้าน เพราะว่าแค่มอง damage เพียงจุดเดียวเท่านั้น แต่ยังไม่มองวงล้อ skill หรือวงกว้างแบบเบิ่มๆทำให้อาจจะแพ้ การตัดสินได้อย่างช่วงนี้ก็ได้นะ มันก็ตึงกันอยู่ ระเบิดไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดอะไรอย่างเงี้ย คือแน่นอน และตึงแน่ๆ ได้อย่างแน่นอนแน่นอนสุดๆผมก็เลยทำการที่จะขายตัวกันแอร์ทิ้งทั้งหมด ให้เหลือแต่คีระเพียงตัวเดียวเท่านั้น บอกเขาด้วยว่า หมดดงแน่ๆเอาละครับทางฝั่งของชิโนบุจังก็หลุดมาเหมือนกันแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ผมเลยทำการปิด Animation Effect ออกทั้งคู่ทำการดู ว่าใครจะเป็นฝ่ายแพ้ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะ เฮ้ยตัววิ่งมาก็ตายอะดูดิครับ คือโดนเมนแตกไร้ลินตายฮะ คือไม่เข้าครับตายหมดเลยฮะ โอ้พระเจ้า โคตรตึงจริงๆ และผมก็ตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง เพราะแอร์มันบินนำมาแบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไงได้ล่ะเนี่ยตัวเลยทำการเขียนชื่อและตายยกดง อย่างหมดหมู่เลยทีเดียวเฮ้ย หายเกลี้ยงเลยแม้กระทั่งแอร์และตัวอื่นๆก็ตายยกดงกันไปหมด โอ้พระเจ้าตอนนี้แอร์ก็บินมาเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่เข้านะครับ ตัววิ่งน่าจะเข้าก่อนหรือเปล่า เอาละครับตัววิ่งทางฝั่งอุซุยก็วิ่งเข้ามา แล้วก็ติดเลือดเป็นแตกไรรินตายก่อน บ้าด่าและตัวนี้ก็วิ่งเข้ามาครับอย่างช้าๆ อย่างช้าๆโอ้โดนเป็นแตกไหลลินไม่ตาย แล้วก็ แห้งครับผม แปะ ทางฝั่งของอุซุยได้เข้าก่อน แล้วก็แตกอย่างโหดร้าย แตกนะครับแตกแน่ๆ และใครชนะเอามาเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเพื่อตัดสินในระหว่างยุติธรรมและยุติธรรมสุดๆทางฝั่งของชิโนบุจังนั้นเป็นระยะทางที่ไกลกว่าของฝั่งอุซุยแต่สามารถที่เข้าพร้อมกันได้เนี่ย เสมอแม่งเลย
What? What the fuck?